สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมมาจากช่อง DOTA SUKI นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเป็น support ง่ายๆครับมีกฎ ห้า ข้อนั่นเองกฎ ห้า ข้อเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับเราจะมาดู Secret Yapzor นะครับ Secret หรือว่าทีมตอนนี้ที่ว่าดังมากที่ชนะทัวร์นาเมนต์หลายทัวร์นาเมนต์เลยนะครับว่าสามารถทำยังไงนะครับก็ถึงจะชนะได้ต่อเนื่องแล้วการเป็น support ที่ดีเนี่ยต้องทำอะไรบ้างกฎ ห้า ข้อนี้มีง่ายๆ เราไปลองทำดูนะครับว่าถ้าเราทำแล้วทีมเราชนะ carry เรารัก offlane เรารักเลยนะครับก็ใครที่ชอบวิดีโอนะครับก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูได้นะครับแล้วก็กดติดตาม YouTube แล้วก็กดติดตาม Facebook ให้ด้วยแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอดีๆต่อไปด้วยแล้วกันนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดู trick แรกกันเลยดีกว่านะครับ เทคนิคแรกนะครับที่เราจะมาดูกันก็คือการดึง creep นั่นเองนะครับการดึง creep เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากแล้วก็เป็นพื้นฐานสำหรับ support เลยนะครับเนื่องจากว่าการดึง creep เนี่ยนอกจากจะเป็นการไม่ให้ฝั่งตรงข้ามได้ค่าประสบการณ์จาก creep ฝั่งเราแล้วนะครับยังเป็นการ deny ค่าเงิน ไม่ให้โกฝั่งตรงข้าม และไม่ให้ค่าประสบการณ์ฝั่งตรงข้ามแถมยังดึงเลนเข้ามาใกล้ tower เราด้วยนะครับเรามาดูกันเลยเราจะเห็นได้ Yapzor เนี่ยครับ Secret Yapzor ที่มากับทรายนะครับเป็น Lion แล้วก็ Dragon Knight ในช็อตนี้ จะเห็นได้ว่า creep เขาเนี่ยมีเยอะกว่าฝั่งตรงข้ามแล้ว แล้วเขารู้สึกว่าเอ้ยเลนเขาจะดันไปข้างหน้าแล้วนะในเมื่อ Secret Side เนี่ยไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไป contest ได้หรือว่าไปบวกเขาข้างหน้าได้นะครับเขาก็จะสังเกตได้ว่า Yapzor ก็จะเดินไปดึง creep นั่นเองเนื่องจากว่าเอ้ยฝั่งนี้ถ้าเราเดินไปดึง creep ในฝั่งตรงข้าม creep ก็จะได้เดินเข้ามาหา tower เรานั่นเองนะครับเอาละเขาเดินมาดึง creep นะก่อนที่จะดึง creep เขาก็ปักหวาดก่อนนะครับนี่ครับช็อตนี้เขาก็เดินรอดึง creep นะฮะเนื่องจากว่าเขารู้สึกว่าเอ้ยถ้าเดินไปเนี่ยไม่สามารถ Dragon Knight นี่เป็น melee hero ก็คือไม่สามารถไปบวกตัวที่เป็น Drow Ranger ได้เขาก็จะเดินมาดึง creep ช็อตนี้ก่อนครับช็อตนี้ก็ถือว่าเป็นช็อตสำคัญเลยนะฮะเนื่องจากว่าไอ้ตัว creep ที่ดึงเข้ามาเนี่ยครับจะทำให้ฝั่งตรงข้ามต้องเดินเข้ามาใกล้ tower เรามากขึ้น ซึ่ง Dragon Knight เนี่ยไม่มีปัญหาในการแทง creep ใน tower อยู่แล้วนะฮะนอกจากนั้นนะครับเราจะสังเกตได้ว่าพอ Yapzor ดึงนะครับฝั่งตรงข้ามก็ดึงเหมือนกันครับเนื่องจากรู้สึกว่าเอ้ยถ้าฝั่งตรงถ้า creep เราเดินเข้าไปใน tower เขาเขาก็จะดึงไม่ได้นะครับเขาจะตี last creep ไม่ได้นะครับเขาก็เลยดึงดึง creep ฝั่งตรงข้ามเหมือนกันนะฮะดูเลยครับฝั่งตรงข้ามก็มีไอเดียที่เหมือนกันเลยนะครับเนื่องจากว่าเป็น support ที่ว่าเป็น support มืออาชีพนั่นเองครับเพราะ support มืออาชีพก็จะรู้สึกว่าเอ้ยถ้า creep เดินไปทางฝั่งตรงข้ามเราจะ last creep ไม่ได้นะ Drow Ranger ก็จะบวกไม่ได้นะก็ต้องรีบดึง creep ฝั่งเราเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการดึง creep เนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญเลยทีเดียวในการเป็น support ระดับมืออาชีพเลยครับอันแรกเลย เทคนิคที่สองนะครับก็คือการทำให้สถานการณ์นี้กลายเป็นสองรุมหนึ่งนั่นเองนะครับก็เราจะสังเกตได้ว่าการที่เราถ้าเรานับเลขเป็นนะฮะสองส่วนใหญ่ถ้าสองบวกกันหนึ่งเนี่ยเราน่าจะชนะแน่นอนเนื่องจากว่าเรามี stun แล้วก็มีการตีมากกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับเพราะฉะนั้นเราสังเกตได้ว่าช็อตเมื่อกี้เลยฮะตอนจะช็อตเมื่อกี้เราจะมาดูได้ว่า Yapzor เนี่ยเขาเห็นได้ว่าเขาจะมาดึง creep ต่อแล้วทีนี้เขารู้แล้วว่า Insania เนี่ย Liquid Insania ฝั่งตรงข้ามน่าจะเดินมาไม่ให้ตัวเองเนี่ยดึง creep นะครับเขาก็เลยบอกไซว่าเอ้ยบอก teammate เขาว่าเอ้ยมาบวกกันดีกว่ายังไงสองรุมหนึ่งเราจะสังเกตได้ว่าสองรุมหนึ่งยังไงฝั่งตรงข้ามก็ต้องเดินหนีแน่นอนครับทีนี้นะครับทีนี้ยังไงก็ไม่มีทางหนีรอดได้แน่นอนนะเนื่องจากว่า Yapzor เนี่ยมี stun นะครับเราจะเห็นสังเกตได้ว่าการทำอย่างนี้ถือว่าเป็นการ communicate หรือว่าการสื่อสารระหว่างทีมว่าเอ้ย เดี๋ยวเราจะบึงแล้วนะ เดี๋ยวฝั่งตรงข้ามจะต้องมาบอกเราแล้วนะ ถ้าเราเรียกฝ่ายเรามาได้เนี่ยเราน่าจะชนะได้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่สร้างสถานการณ์ให้กลายเป็นสองรุมหนึ่งเนี่ยก็ถือเป็นจุดสำคัญในการเล่น Dota เหมือนกันนะครับ เทคนิคที่สามนะครับก็คือการใช้ Smoke of deceit นั่นเองนะครับ การมาใช้ Smoke of deceit นี่ก็ถือเป็นไอเทมสำคัญไอเทมหนึ่งเลยก็เหมือน Observer ward หรือว่าเหมือน Sentry นั่นเองนะครับ ควรจะมีติดตัวไว้สักหนึ่งอัน เนื่องจากว่าเวลาเราอยากจะ Smoke เนี่ย เราจะต้องรอนกบินมาส่งจากบ้านเนี่ยบางทีจังหวะ Smoke เนี่ยหายไปแล้วนะฮะ การ Smoke นะฮะวิธีง่ายๆก็คือใครที่คิดว่าเอ้ยบางทีเพื่อนในทีมเราแม่งอยากฟาร์มหรือว่าอยากยืนฟาร์ม creep อยู่นะอะไรไม่ฟาร์มไม่ทำหาอะไรเลย ไม่ช่วยเราทำอะไรเลยเราก็คิดว่าเอ้ยเรามา smoke กันดีกว่า วิธีง่ายๆนะครับ ใครที่ว่าคิดว่าเพื่อนตัวเองไม่อยากจะ smoke นะฮะเรามาดู Secret เยฟซอกันเลยฮะเขาเดินไปหา player ที่อยู่ mid เขาครับเขาบอกว่าเอ้ยเรา smoke กันดีกว่า เดินไปหาเขาครับแล้วกดเนี่ยส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะบอกเอ้ยโอเคอะ smoke แล้วเราก็รู้สึกว่าเราต้องทำอะไรเหมือนกันนะฮะส่วนนี้วิธีวิธีง่ายๆเลยนะครับใครที่คิดว่าเอ้ยเพื่อนไม่ยอม smoke ควรจะยืนฟาร์มนั่นแหละอันนี้ถือว่าเป็นวิธีหนึ่งเลยฮะที่บอกว่าตัวเองจะทำให้ตัวเอง smoke ได้นะครับทีนี้เมื่อกี้เขาโดน smoke เขาเนี่ยหลุดไปนิดนึงเนื่องจากว่า Void Spirit เดี๋ยวฟาร์มอยู่ใน fog ครับเขาไม่สามารถมองเห็นได้นะครับเราจะเห็นสังเกตได้ว่าตัวอย่างฮีโร่อย่างไลออนเนี่ยถ้าไม่ smoke เนี่ยไม่มีทางเลยที่จะเดินเข้าไป hex เขาหรือว่าเดินเข้าไป stun เขาจาก จากมุมสว่างๆ เนื่องจากว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะมีปฏิกิริยาตอบสนองที่สามารถตอบสนองทันได้ เดี๋ยวเรามาดูจังหวะนี้กันเลยดีกว่าฮะเนื่องว่าผมที่พูดผมพูดเนี่ยเป็นจริงไหมฮะถ้าไม่มี smoke เนี่ยฮะ Void Spirit ตัวนี้สามารถตอบสนองได้ เนี่ยจะสังเกตได้ว่าคอยฟ้าเนี่ยเห็นเห็นไลออนมารู้ว่าจะโดน hex หรือโดน stun เขาก็ไปแล้วครับจะสังเกตได้ว่า smoke บางทีเราก็สำเร็จนะฮะบางทีก็ไม่สำเร็จ อย่างแยบซอช็อตนี้เขาบอกว่าเพื่อนว่าเอ้ยไม่สำเร็จแล้วนะไม่จำเป็นต้องไปฝืนมัน ถ้ามันฝืนไม่ได้ก็อย่าไปฝืนมันนะครับก็เอาอันที่ได้ครับ smoke อันที่ได้ ถ้าฝืนปุ๊บแล้วแพ้เนี่ยแย่เลยนะ smoke ช็อตเมื่อกี้กลายเป็นว่า smoke แล้วฆ่าตัวเองมากกว่า เพราะฉะนั้นการที่คิดว่าเอ้ยเราจะทำอะไรให้ถูกต้องต้องดูจังหวะให้ดีนะครับดูจังหวะนี้ครับก็จังหวะนี้ไม่ได้ smoke นะฮะฝั่งตรงข้ามก็เคาน์เตอร์กลับมาก็ตายไปนะฮะเย็บซอช็อตนี้ก็เลยตายไปนะครับ แต่ว่าการใช้ smoke เนี่ยก็ถือว่าเป็นไอเทมที่สำคัญเนื่องจากว่าการที่เราอยากได้จุดประสงค์หรือว่าอยากได้ core หรือว่าอยากได้ tower หรือว่าอยากได้ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยการ smoke เนี่ยทำให้เราได้จุดจุดนั้น วิธีที่ดีที่สุดนะครับก็คือบอกตรงข้ามว่าเราจะบอกเพื่อนฝั่งเราว่าเราจะ smoke แล้วนะแล้วมีจุดประสงค์ที่แน่นอนเราอย่างเช่นเราจะไป gank Void Spirit หรือว่าเราจะไป gank Anti-Mage ที่อยู่ safe lane ข้างบน หรือว่าเราจะไป gank offlane เอ่อ Timbersaw offlane ที่อยู่ข้างล่างแล้วบอกเพื่อนให้ชัดเจน ดูว่าตัวนั้นเรา gank ได้ ถ้าเรามีแผนที่ชัดเจนเพื่อนเราจะทำตามนั่นเองครับ trick ที่ สี่สำหรับการเป็น support ที่ดีนะครับก็คือการมีวาร์ดในจุดที่ตัวเองกำลังจะไปไปเอา objective นะฮะหรือไปเอาจุดประสงค์นั่นเองนะครับจะสังเกตได้ว่าตอนนี้ทีม Secret เนี่ยกำลังเดินไปเอาวาร์ด กำลังจะเดินไปเอา Roshan นะครับจะสังเกตได้ว่าเขามีวาร์ดอยู่บนเนินอันหนึ่งเพื่อจะให้ตัวเองเนี่ยมีรู้ว่าฝั่งตรงข้ามกำลังจะเดินมาหรือเปล่านะครับก็ทีนี้ตอนนี้พอวาร์ดหมดปุ๊บแยบซอเนี่ยครับปักอันใหม่ทันทีเลยให้รู้ว่าเอ้ยตรงนี้ถ้าเราจะเอา Roshan เนี่ยเราจะต้องมีวาร์ดนะไม่ใช่เราจะบวกโดยที่เราไม่มองไม่เห็นอะไรเลยไม่ได้นะเพราะฉะนั้นการมีวาร์ดเนี่ยจะสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถดูได้ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเดินมาบวกกับเราที่ Roshan หรือไม่ หรือว่าเราจะสามารถเห็นได้ว่าเอ้ย carry ฝั่งตรงข้ามหรือว่า mid layer mid player ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเดินมาอีกมุมหนึ่งหรือไม่นะครับจะสังเกตได้ว่าเขาปักอีกอันหนึ่งให้รู้เลยว่าที่ C เนี่ยตอนนี้เรามองไม่เห็นแล้วที่ mid มองไม่เห็นอะไรแล้วเขาก็เลยปักไปก่อนเลยหนึ่งอันให้รู้ว่าเอ้ยเราจะดูว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาบวกกับเราไหมถ้ามาบวกเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องต่อสู้เขายังไง เนื่องจากว่า ใน Dota ทู เนี่ยการมีการมองเห็นหรือตัว vision เนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับแล้วตัวพวกนี้นะฮะไม่ได้มาจาก carry เรานะครับมาจาก support เลยเนื่องจากว่า support เนี่ยเป็นผู้ที่ซื้อหวาดครับแล้วก็จะเป็นผู้ที่กำหนดว่าเอ้ยเราปักหวาดตรงนี้แล้วเราจะไปบวกตรงนี้นะทำให้ carry เรารู้ว่าไอ้ตรงนี้มี vision นะสามารถที่จะไป gank ฝั่งตรงข้ามได้นะเพราะฉะนั้นใครจะคิดว่า support เนี่ยไม่สำคัญไม่ได้เลยนะครับการที่ว่า support เนี่ยถ้าปักหวาดผิดจุดหรือว่าปักหวาดไม่ตรงจุดที่เราจะไปบวกนะครับก็สามารถทำให้เราแพ้ team fight ได้นั่นเองนะครับแต่สังเกตได้ว่าช็อตเมื่อกี้นะครับที่ ward ฝั่งตรงข้ามหายฝั่ง ward ฝั่งเยฟซอหายไปเนี่ยเขาก็ปักตรง mid อันหนึ่งแล้วก็ปักตรง Roshan อันหนึ่งให้รู้ว่าเอ้ยถ้าฝั่งตรงข้ามมาบวกเราจะต้องบวกได้แน่นอนเองนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่สำคัญสำหรับการเล่น support ครับก็คือการยืนในตำแหน่งที่ถูกต้องนั่นเองนะครับจะสังเกตได้ว่าการยืนในตำแหน่งที่ถูกต้องเนี่ยทำให้เราไม่โดน stun หรือเราไม่โดนฆ่าก่อนใน team fight นั่นเองครับถ้าเรายืนผิดตำแหน่งปุ๊บเราอาจจะไม่ได้ออก skill อะไรเลยสัก skill หนึ่งแล้วเราตายโดยที่ว่ากลายเป็นห้าบวกกับสี่ไปเลยนะครับฝั่งตรงข้ามมีมีคนเยอะกว่า ทีนี้ถ้าเรายืนในตำแหน่งที่ถูกต้องเนี่ยเราก็สามารถใช้ skill ได้หลายรอบนั่นเองนะครับเรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับจะสังเกตได้ว่าตอนนี้แชปยอนนี่กำลังเดินไปรวมกับเพื่อนเนื่องจากว่าเพื่อนอยู่ข้างบนนะฮะการที่ว่าเรายืนเราไม่ควรจะยืนอยู่คนเดียวฟาร์มในเลนนะฮะแล้วแล้วเย็บซอคลิกมาดูว่าฝั่งตรงข้ามบอกว่าอ่าฝั่งเนี้ยทีม Liquid เนี่ย smoke แล้วนะฮะ smoke มาแล้วให้คนที่มีตำแหน่งหน้าแท้งกว่าเนี่ยไปยืนอยู่ทางขวาเลยแล้วเย็บซอเนี่ยยืนอยู่บนเนินรอเลยรอดูว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ย smoke มาแล้วมาโผล่ตรงนี้เขาจะ stun เนี่ยฮะเขาพยายาม fake stun เนี่ยเขาพยายามหลอกว่าตัวเองจะ stun แต่ไม่ใช่ครับฝั่งตรงข้ามมาจากทางขวานั่นเองครับทีนี้ฝั่งถ้าฝั่งตรงข้ามมาจากทางซ้ายเขา stun ถ้าฝั่งตรงข้ามมาจากทางขวาเขาก็มีตัวแท้งยืนทางขวาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะจะสังเกตได้ว่าช็อตนี้เขาก็แค่ hex แล้วก็ stun ดูด mana ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย น่ารำคาญแล้วฮะก็ให้ฝั่งตรงข้าม Dragon Knight เนี่ยหรือว่าตัว Death Prophet ที่เป็นทีมหน้าเนี่ยฮะที่ทำ damage ได้เยอะกว่าเขาหรือว่า Monkey King ที่มา ulti เนี่ยนำหน้าไปก่อนเลย ทีนี้การที่ว่าเรายืนได้ถูกตำแหน่งเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นการที่บอกบอกทีมได้เลยว่า เราสามารถที่จะบวกตรงนี้ได้นะ หรือว่าให้ทีมเนี่ยยืนตรงนี้ได้นะ ถ้าเรายืนตรงนี้แล้วเราไม่ตายนะครับ เราสามารถใช้ skill ได้หลายรอบ ซึ่งก็เป็นจุดจุดหนึ่งจุดสำคัญของการเล่น support เลยนะครับก็คือการรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรนะครับ แล้วทีนี้ฮะจะสังเกตได้ว่าช็อตเมื่อกี้ที่ผมบอกไปนะครับเขาเห็นว่าทีนี้เขาได้ map control มาแล้วก็คือเขาได้พื้นที่ใน map มาแล้วเขาก็เลยปักปักหวาดข้างบนนี้เนื่องจากว่าเขาอยากเห็นว่าข้างบนเนี่ยมีใครเดินออกมาบ้างเผื่อว่าเขาจะมา gank ได้นี่ครับทีนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเล็กๆน้อยๆของ support แล้วกันนะครับว่าการที่ยืนในถูกตำแหน่งที่ถูกต้องเนี่ยแล้วไม่โดนฆ่าตายก่อนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับก็ฝากไว้เป็น trick สุดท้ายแล้วกันนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับ trick ห้า ข้อง่ายๆสำหรับการเป็น support นะครับก็สำหรับห้าข้อนี้ก็ขาดไม่ได้เลยนะครับใครมีก็ถือว่าเป็น support ระดับมืออาชีพได้เลยนะฮะก็สำหรับคนที่ยังไม่ทำไม่ได้หรือว่าไม่รู้จะทำอะไรในเวลาอยู่ในเกมนะครับก็ไปลองทำดูแล้วกัน ถ้าชอบก็อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ แล้วกดติดตามช่อง YouTube กดติดตามเฟซ Facebook ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมมาจากช่อง DOTA SUKI นะครับเอาละครับไว้เจอกันคราวหน้าครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ